สวัสดีตอนเช้าค่ะพวกเรา Around The Dale คลิปนี้ฝนจะมาทำอาหารเช้า ชื่อเมนูว่าสปาเกตตี้ไมโครเวฟ สิบห้า นาทีเส้นสปาเกตตี้หักแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป เอาให้ท่วมเลยนะคะ แล้วเราก็นำเข้าไมโครเวฟค่ะ เลือกไฟแรงสูงสุดนะคะ แล้วก็เลือกไป สิบห้า นาทีนี่ต่อไปเราก็มาเตรียมเครื่องนะคะ อันนี้ฝนจะทำเป็นสปาเกตตี้แฮม แล้วก็ใส่ผักนิดหน่อยนะ ระหว่างรอสปาเกตตี้ครบเวลา ก็ปลุกเด็กมาอาบน้ำแต่งตัว แต่งตัวหน่อย อาบน้ำยัง สดชื่นไหมครับ แล้วก็ครบ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะได้เส้นสปาเกตตี้แบบนี้เลย ปึ๊บ เราก็นำมาเทน้ำออกนะคะ เราจะปรุงเครื่องปรุงลงไปในนี้เลย ฝนปรุงน้ำมันหอยน้ำปลา น้ำตาลพริกไทยนิดหน่อย ฝนไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ ไปนำไปอุ่นอีกแค่หนึ่งนาทีก็พอค่ะ และนี่ก็คือสปาเกตตี้ไมโครเวฟ สิบห้า นาที เสร็จแล้วครับลูก หิวไหมครับ
เหรอคะ
พร้อมจะกินข้าวเช้ากันหรือยัง ช่วงนี้ผอมมากๆ ต้องกินเยอะๆ เป่าก่อนนะ เพราะว่าร้อนมากเลยครับ ไหนกินดูให้ชื่นใจสักหนึ่งคำแล้วบอก
อายุลงมาแล้ว
บอกคนดูหน่อยว่าอร่อยไหม กินโชว์สักคำหนึ่ง มีผักด้วยนะคะวันนี้ เป่าก่อนนะ โอ้โห ร้อนไหม ร้อนก็ไม่สนใจแล้วหิว คืออะไร
อร่อย
อร่อยมากเลย มาดูกันว่าจะหมดไหมครับ เราจะมาทำเมนูไมโครเวฟกันบ่อยๆ เพราะบ้านเรามีอย่างอื่นนอกจากไมโครเวฟไหม
ไม่มี
<laughs> เด็กก่อที่แท้จริงเลยนะคะ เคี้ยวเยอะๆนะ เฮ้ย ตดอีกแล้ว เด็กคนนี้ ไหนบอกว่าอร่อยแล้วเราไม่ตักกินเองอ่ะ
ก็อยากให้แม่ตักให้
อืม ใช้แม่ป้อนนะ จะเจ็ดขวบอยู่แล้ว ใช้แม่ป้อนข้าว เอ้า อืม ถือกล้องเองด้วย สุดยอด สุดยอดไปเลยครับ ลูกยูทูบเบอร์ชัดๆ ไม่ต้องมาถ่ายแม่เลย อร่อยไหม กินเองกับแม่ป้อนอันไหนอร่อยกว่า
กินกับแม่ป้อน
หืม
แม่ป้อนอร่อยกว่า
แม่ป้อนอร่อยกว่า ทำไมอ่ะ แม่ป้อนมันมีรสขี้มือลงไปด้วยเหรอ ไปกิน เอ้ย กล้องสายไปหมดแล้ว เหลือเท่านี้นะคะ นี่ ก็เอาเป็นว่าสปาเกตตี้สูตรนี้ ทุกคนสามารถเอาไปทำตามกันได้ไหมครับ
ได้เลยครับเพราะว่ามันอร่อยเลย
อร่อยจริงๆใช่ไหม เผื่อใครกลัวแบบอุ๊ยรสชาติมันจะไม่เหมือนสูตรปกติหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าสำหรับเด็กๆที่เขาไม่ได้ผ่านรสชาติอาหารมาหนักหน่วงอะแค่นี้ก็ทำไมอร่อยหรือยัง
อร่อยแล้ว
โดนบังคับหรือเปล่าเราอะ อร่อยจริงหรือโดนบังคับพูด
อร่อย
อร่อยจริงๆใช่ไหม ฝากคนดูช่วยกดอะไร ไลค์ กด subscribe
และกระดิ่งกุ๊กกิ๊ก
ให้น้องเดลด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปโรงเรียนก่อนแล้ว บ๊ายบายพี่ๆทีนึง
บ๊ายบาย